ขอดนตรีด้วยได้ไหมฮะ
ไปที่วงสอนสุพรรณนะคะพี่แขกแจ้งหนูมาเมื่อไหร่หนูบล็อกออกหมดเลยนะคะหนูจะบอกให้หนูปิดไลฟ์
นึกว่าจะเอา intro
ไลอันขี่
ด้วยนะ พี่แม่รัก500ค่ะขอบคุณนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ไลอันเลี้ยวซ้ายไลอันเลี้ยวขวาไลอันยกหน้าไลอันเบรก
หน้าความไม่ได้
เรานี่
เฮ้ยโอ้ยดีนะเบรกทัน
นี่เรานี่บอกแล้วให้ทำอะไรทำได้ทุกอย่างครับ
ทำได้ทุกอย่างครับโอ้ยเพื่อเงิน
เพื่อเงิน
ฮะอะไรนะ
เพื่อความสุข
อ๋อเพื่อความสุขครับครับ
ของแม่ๆเราของพี่โมพี่โมด้วยเชิญ
ครับผม
เขาบอกมาจากใจเลย
ครับผม เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้
ไม่รู้เมื่อกี้มีใครเบรกเอียด อะไรนะแม่
อะไรทางนี้ไม่เห็นเหรอ
อะไรนะ
อ๋อ
เพราะหนูกับพี่ใหญ่เพราะหนูกับพี่
ทำไม
ตัวนี้อ่ะ
แขกคุยกันตลอดนะถ้าเกิดว่
เราทำปุ๊บ
เบรกเอียดหน่อยเบรกเอียดหน่อยดิเมื่อกี้ไม่เห็นเนี่ยเราอยู่ข้างหลัง
ามีปัญหาแล้วพี่แขกบอกว่าคนนู้นคนนี้เป็นใครมาถามหนูนะ
ไปเลยทำแบบไรอันเมื่อกี้
หนูบล็อกเลยนะคะถ้ามีปัญหานะคะ
แดนเซอร์ขี่รถมอเตอร์ไซค์แดนเซอร์เลี้ยวซ้ายแดนเซอร์เลี้ยวขวาแดนเซอร์เลี้ยวเลี้ยวเฮ้ย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งงั้นสิ
มันจ้องจะยกหน้าเลยไรอัน
อย่าเพิ่งยกสิ เดี๋ยวก่อน
แดนเซอร์ขี่ รถมอเตอร์ไซค์แดนเซอร์เลี้ยวซ้ายแดนเซอร์เลี้ยวขวาแดนเซอร์ยกหน้าแดนเซอร์ยกหน้ายกหน้า
ยกหน้า
เห็นแล้วอยู่ข้างหลังยกข้างหลังอย่างเดียวเลยขอบคุณมากขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณมากครับโอ้โห
เอ้ย
ไม่แต่ตัวด้วย
ไม่ใช่กลัวดิ
อ๋อกลัวเหรอ
มันไม่พอใจอาจจะเตะก้านคอพี่ก็ได้นะ
อ๋อได้ นี่นักวอลเลย์บอล
ดูได้ไง
ส่วนนะ
ดูได้ไง
ส่งได้
อ๋อ
อะไรนะ
พี่ไรอันใครเรียก
น้องมิ้นจะขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วเหรอ
น้องมิ้นน้องมิ้นมาแล้ว
เนี่ยทำไมแม่จำน้อง
เขาบอก
เอาละน้องมิ้นมาแล้วจำมิ้นได้คนเดียวจริงๆ
มิ้นได้คนเดียว ผมแปลกใจอ่ะน้องมิ้นคนไหนเหรอแม่
น้องมิ้นคนไหนน้องมิ้น
เอ๊
นี่อย่ามาสบตาอย่างนี้ดิ
นี่
เดี๋ยวก็ให้ร้านพาขี่มอเตอร์ไซค์ซะหน่อย
ขี่เองดีกว่า เขาอยากให้น้องมิ้นขี่มอเตอร์ไซค์โชว์ด้วย
อ๋อเหรอได้นะมีเวลาใช่ไหมครับ
มีเวลานิดนึงครับให้
อ่ะ
นั่นน้องมิ้นนะ
น้องมิ้น
น้องมิ้นครับเชิญครับ
คะน้องมิ้นมาแล้ว
ฮะให้ซ้อนด้วย
สอนน้องมิ้นด้วย
ได้
ให้ซ้อนหนู
เอาดิ
จับห่างๆเอายังไงให้ซ้อนใคร ให้ซ้อนหนูด้วย
ไม่ซ้อนต่างคนต่างขับ
นี่แม่ไม่ได้ห่วงไรอันใช่ไหมครับ
แม่ไม่ได้ห่วงนะแม่นะ
อ๋อห่างๆก่อน
ห่าง
ได้ห่างๆนะ
มันไม่เห็นหน้า
ไม่ต้อง
ขับคนละคันเลย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ขับคนละคัน
ขับคนละคันขับคนละคัน
รถมอเตอร์ไซค์ทั้งคู่ขับมอเตอร์ไซค์
อันเป็นไรก่อนอัน
ย่อตัวด้วยโยกตัวเยอะๆไรอันย่อตัวเยอะ
พี่เขาใส่กระโปรง
ไรอันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไรอันเลี้ยวซ้ายไรอันเลี้ยวขวาไรอันยกหน้าไรอันเบรก ไปชนกับซาเล้งเขาไป
ขอบคุณมากครับ
เอาไปเถอะ
อ๋อเฮ้ยมาแล้ว
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณน้องมิ้นมากครับ
นี่เราก็จำได้เนาะ
จำได้เป็นคนยิ้มหวานยิ้มหวาน
ครับผม
นี่จำฉันได้ไหม
ถูกใจถูกใจ
เธอจำฉันได้ไหม
บาย ใครอยากเรียกหนูมาก
จำแม่ได้ไหม
ตอนนี้คือเวทีมันกว้างแล้วเราก็ไม่รู้ใครเรียกบ้าง
อะไรนะ จำแม่ได้จำได้ทุกคนครับใครละเรียกหนูแล้วก็ไม่ไปแสดงตัว
อะไรนะครับทุกคนอยากเห็นแม่อังขี่มอเตอร์ไซค์เหรอครับ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แมวซ้อนไปนะ ไม่พ่อครับ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อ่ะเพลงเร็วสุดท้ายฮะมา
ครับผม
รักคนยิ่งกว่าใครครับครับ